คุณเคยรู้สึกไหมว่ากำลังถอยหลังเข้าคลองทั้งที่ทำตามกฎทุกอย่าง
Following the rules,
คุณทำงานหนัก อดทนกับเจ้านายเพื่อเงินเดือนขึ้นปีละครั้ง
work long hours, boss,
อดออมและประหยัดทุกอย่างเท่าที่จะ ทำได้
and you try to save money and budget wherever you can.
มันชัดอยู่แล้วว่าคุณกำลังทำงานกับระบบที่จะนำไปสู่ความสำเร็จด้านการเงิน แต่มีบางอย่างไม่เข้าท่า กฎที่ว่านี้มันชักไม่ชอบกลซะแล้ว
Working.
ระบบต่างๆล้มเหลว
It's broken down.
คุณแทบชักหน้าไม่ถึงหลัง เรื่องใหม่ๆไม่ต้องพูดถึง เกษียณนะเหรอลืมไปได้เลย ทุกวันนี้ก็แค่รอดไปวันๆ
Day by day.
คุณอยากจะสร้างความมั่นคงทางการเงินและความมั่งคั่ง แต่มันไร้ผล
Not happening.
แล้วที่เล่นตามกฎมาตลอดล่ะ มันพาเราไปถึงไหน หากคุณเปลี่ยนมุมมองใหม่ เปลี่ยนค่านิยมบางอย่าง และเปลี่ยนกฎเกณฑ์ไปบ้าง คุณก็จะพบว่ามันเป็นกฎอีกชุดหนึ่งที่เหมาะสำหรับคนที่อยากจะรวย
Set of rules out there that are more conducive for people who want to be rich.
ในฐานะผู้เชี่ยวชาญด้านการเงิน นักลงทุนผู้ประสบความสำเร็จและนักเขียนที่ยอดขายสูงสุด โรเบิร์ต คิโยซากิจะมาให้ข้อมูลบางอย่างที่จำเป็น ให้คุณสร้างแผนงานและขยายระดับความมั่งคั่งได้อย่างได้ผล
Plan of building and growing wealth.
คิโยซากิเป็นนักเขียนติดอันดับขายดีของหนังสือพิมพ์นิวยอร์กไทม์มีผลงานอย่างเช่น พ่อรวยสอนลูกและอื่นๆ ปัจจุบันงานเขียนของเขาสร้างยอดขายมาแล้วกว่า ยี่สิบ ล้านเล่มทั่วโลก วันนี้คิโยซากิจะมาแบ่งปันแง่คิดที่พลิกโฉมธุรกิจของเขากับคุณในลักษณะเดียวกับที่พ่อรวยเคยแบ่งปันกับเขา นี่เป็นข้อมูลที่จะคุณจะใช้เปลี่ยนแปลงการทำงานเพื่อเงินไปสู่การให้เงินทำงานเพื่อคุณ
Working for money to
ข้อมูลที่จะนำอิสรภาพมาสู่คุณได้
money working.
Information that can set
เรื่องราวของพ่อรวยสอนลูกเป็นเรื่องราวของพ่อสองคนที่ต่างมีค่านิยมต่างกัน และต่างคนก็ให้คำแนะนำที่ต่างกัน ซึ่งผมไม่มีเจตนาที่จะลบหลู่ใครนะครับ หรือเสียดสีค่านิยมของใคร
Advice.
เพียงแต่จะยกความแตกต่างให้เห็นกันเท่านั้นว่า ตัวอย่างเช่น
The amateur
พ่อจนของผมมักจะสอนว่า
was the difference.
ให้ให้ตั้งใจเรียน ทำคะแนนดีๆ หางานทำดีๆ ทำงานหนักๆเข้าไว้ ใช้จ่ายอย่างประหยัด รู้จักเก็บออมแล้วก็อย่าสร้างหนี้
Below your means,
และมีแผนเกษียณที่ดี
out of debt.
นั่นคือสิ่งที่พ่อจนสอนผม แต่พ่อรวยกลับบอกว่าลูกคงไม่มีทางรวยหรอกถ้าทำแบบนั้น เพราะมีคนไม่มากที่รวยได้จากทำแบบนั้น
People get rich following that plan.
แต่คุณก็คิดว่าการรู้จักเก็บเงินเป็นวิธีสร้างเงินไม่ใช่หรือ
Saving money made you money.
หากคุณพิจารณาค่าของเงินในระยะ สี่สิบ ปีก็จะเห็นว่าเงินน่ะมันถูกออกแบบมาให้ลดค่าลงในเชิงเศรษฐศาสตร์ทุกๆปี แล้วจะมานั่งเก็บออมสิ่งที่ลดค่าลงไปทำไม
You save something.
และนี่ก็มีความหมายสำหรับคนที่หวังจะพึ่งแผนเกษียณอายุว่า หลังจากวันที่เขาเกษียณไปแล้วค่าของเงินจะลดลงไปเรื่อยๆ ในขณะที่ค่าครองชีพสูงขึ้นเรื่อยๆ พ่อรวยบอกว่านี่เป็นคำแนะนำที่ไม่เข้าท่าและไร้สาระ และนี่เป็นเพียงค่านิยมที่ต่างกัน
Again,
แต่นี่มันขัดกับทุกอย่างที่เคยได้ยินมานะครับ
This goes against
ภาพที่สำคัญมากๆที่พ่อรวยแสดงให้ผมดูตอนที่ยังเป็นเด็กก็คือแผนภูมิที่เรียกว่าแผนภูมิเงินสี่ด้าน แต่ละด้านจะแสดงให้เห็นถึงคนแต่ละประเภทที่ประกอบกันขึ้นเป็นประชากรของโลกธุรกิจ พ่อรวยกล่าวว่าในโลกธุรกิจมีคนที่จัดอยู่ในกลุ่ม E ซึ่ง E หมายถึง Employee หรือลูกจ้าง และพวกลูกจ้างนี้เองที่ เราสามารถระบุเขาได้จากค่านิยมหลักของเขา ในฐานะลูกจ้างไม่ว่าจะอยู่ในฐานะตำแหน่งประธานบริษัทหรือภารโรงก็จะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า พวกเราต้องการงานที่ปลอดภัยมั่นคงและมีสวัสดิการดีๆ นั่นก็คือสิ่งที่ทำให้เขาเป็นลูกจ้างเพราะค่านิยมหลักของเขาคือความมั่นคง อีกพวกหนึ่งในสี่พวกคือเจ้าของธุรกิจหรือพวกที่เป็นนายตัวเองที่เรียกว่า self employed หรือกลุ่ม S นะครับ และนี่ก็เช่นกันเขากล่าวเหมือนเหมือนกันว่าถ้าอยากจะให้งานดีๆแล้วก็มันต้องทำเองแล้ววะ ซึ่ง S หมายถึงโซโล่ซึ่งหมายถึงพวกที่ชอบทำอะไรคนเดียว ที่อยู่ด้านขวาของเงินสี่ด้านก็คือพวก B ซึ่งพ่อรวยเอ่ยถึงก็คือพวก B ย่อมาจาก Big Business หรือธุรกิจขนาดใหญ่และ Bill Gates Forbes บอกว่าธุรกิจขนาดใหญ่คือพวกที่มีพนักงาน ห้าร้อย คนขึ้นไป และคำกล่าวของเขาแตกไป พวกเขามองหาระบบงานดีๆ เครือข่ายดีๆ และคนเก่งๆ มาช่วยทำธุรกิจ พวกเขาต่างจากพวก S ตรงที่พวกเขาไม่อยากเข้ามาบริหารด้วยตัวเอง แต่อยากจะจ้างคนเก่งๆ มาบริหารแทน และส่วนที่สี่ของเงินสี่ด้านก็คือพวก I ซึ่ง I ย่อมาจาก Investor หรือนักลงทุนนะครับ และนี่คือพวกที่ให้เงินทำงานแทนเขา คนกลุ่มนี้คือพวกที่หาคนอื่นมาทำงานให้ ส่วนพวกนี้ก็คือพวกที่ทำงานให้คนอื่นรวย ในช่วงต้นๆของชีวิตผมพ่อจนของผมนั่นเองอะแหละที่บอกผมว่า รู้ไหมโรเบิร์ต ลูกควรเรียนหนังสือและหางานดีๆทำ ดังนั้นค่านิยมหลักของพ่อจนของผมก็คือการเป็นลูกจ้าง ท่านต้องการงานที่มั่นคงการเลื่อนตำแหน่งเงินเดือนที่สม่ำเสมออะไรทำนองนั้นนะครับ แต่พ่อรวยของผมเองนั่นแหละ ที่พูดกับผมว่ารู้ไหมโรเบิร์ตถ้าอยากจะรวยแล้วก็ลูกต้องเรียนรู้ที่จะสร้างธุรกิจ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่เข้าท่าสำหรับเขานะครับ แล้วก็การทำงานหนักเพื่อสร้างธุรกิจเนี่ย อะไรที่คุณจะเป็นเจ้าของมัน อะไรที่คุณจะส่งตกทอดให้ทายาทได้ ในขณะที่พ่อจนสอนให้ผมทำงานหนัก พ่อรวยสอนว่าทำไมไม่ทำงานหนักกับสิ่งที่คุณไม่มีวันเป็นเจ้าของ และอาจจะถูกไล่ออกได้ทุกเมื่อ นี่เป็นค่านิยมที่แตกต่างกัน พ่อรวยแนะนำให้ผมเรียนรู้วิธีเป็นเจ้าของธุรกิจและเป็นนักลงทุน และนี่แหละคือความแตกต่างที่สำคัญ ในด้านนี้ของเงินสี่ด้านคนพวกนี้ทำงานเพื่อความมั่นคง พวกเขาทำงานเพื่อหาเงินเลี้ยงชีพ แต่อีกด้านหนึ่งค่านิยมของพวกเขาก็คือต้องการสร้างอิสรภาพ พวกเขาไม่ต้อง ออกมารับจ้างทำงานอีกต่อไป พวกเขาไม่อยากต้องทำงานไปตลอดชีวิต ดังนั้นความงดงามของการสร้างธุรกิจและการเรียนรู้การลงทุนก็คือการสร้างรายได้ที่ไม่ต้องออกแรงทำงาน นั่นคือ passive income คือคุณต้องทำงานหนักเพียงไม่กี่ปีแรก แล้วก็เป็นไปได้ว่ารายได้จะหลั่งไหลเข้ามาจนตลอดชีวิตนะครับ แล้วจากธุรกิจต่างๆมากมายคุณจะเลือกธุรกิจประเภทไหนล่ะ เหตุผลที่ผมเลือกธุรกิจขายตรงให้เป็นธุรกิจที่สมบูรณ์แบบก็เพราะบริษัทเหล่านี้จะทำงานร่วมกับคุณ เพื่อสร้างทักษะทางธุรกิจให้คุณและสร้างให้คุณร่ำรวย แต่ขอให้ระลึกว่ามันไม่ใช่เงินที่ทำให้คุณรวยนะครับแต่มันเป็นทักษะทางธุรกิจและนี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมนี่จึงเป็นธุรกิจที่สมบูรณ์แบบ คุณสามารถใช้เวลานานเท่าไหร่ก็ได้ที่ต้องการเพื่อให้ได้ทักษะในการทำเงินนี่เป็นทักษะ ที่คุณจะใช้ไปได้ชั่วชีวิตอีกประเด็นหนึ่งก็คือการลงทุนที่ต่ำมาก มีธุรกิจไหนครับที่ลงทุนไม่กี่ร้อยกี่พันแถมยังได้ทักษะธุรกิจมาด้วยสำหรับคนที่อยากจะย้ายจากซีกซ้ายมาสู่ขวานะครับนี่เป็นสิ่งที่ผมแนะนำเสมอข้อดีอีกประการหนึ่งก็คือธุรกิจเครือข่ายคุณสามารถเริ่มต้นในต้นทุนที่ต่ำ และนี่คือเหตุผลที่ผมแนะนำให้ผู้คนหันมาพิจารณาเลือกทำธุรกิจเครือข่าย หากคุณอยากจะสร้างธุรกิจอย่าง Microsoft คงต้องใช้เงินมหาศาลทีเดียวแต่ธุรกิจเครือข่ายเปิดโอกาสให้คุณเริ่มต้นด้วยเงินลงทุนที่ต่ำพวกเขายังมีความอดทนกับคุณพวกเขายอมใช้เวลากับคุณเพื่อให้ย้ายฝั่งมาอยู่ตรงนี้และเหตุผลที่ เวลาเป็นสิ่งสำคัญสำหรับคนส่วนใหญ่ก็เพราะมันต้องใช้เวลาที่จะเปลี่ยนค่านิยมเหล่านั้น และสิ่งที่สำคัญกว่านั้นก็คือเมื่อคุณใช้เวลาไปแล้วประมาณปีหนึ่งสองปีหรือห้าปีไม่ว่าจะนานเท่าไหร่นะครับทันทีที่คุณเห็นค่าที่เป็นคุณค่าหลักของด้านนี้ และด้านทุกวันนี้ผมไม่มีทุกวันนี้ผมไม่มีวันกลับไปหางานทำของพ่อรวยพ่อรวยให้ได้ และนี่คือหนึ่งในความโดดเด่นของธุรกิจเครือข่ายพวกเขาใช้เวลากับคุณพร้อมด้วยการลงทุนพร้อมด้วยการลงทุนที่ต่ำพวกเขาที่สุดที่เราพึงกระทำนะฮะ แต่เขาว่ากันว่าสุดที่เราพึงกระทำนะฮะ แต่เขาว่ากันว่าทำงานเป็นมนุษย์เงินเดือนเป็นหนทางสู่ความสำเร็จที่แน่นอนไม่ใช่หรือ
Route to your success.
หลายปีมาแล้วผมตัดสินใจที่จะเลิกเป็นมนุษย์เงินได้น้อยกว่านะครับพ่อจนสอนผมให้เรียนหนังสือแต่พ่อรวยกลับสอนผมว่าจะไปทุ่มเทกับสิ่งที่ไม่มีจะไปทุ่มเทกับสิ่งที่ไม่มีวันเป็นเจ้าของไปทำไมเราจะเอาตำแหน่งไปขายก็ไม่จะให้ตกทอดไปสู่ลูกหลานก็ไม่ได้ไม่ได้การเป็นลูกจ้างจึงดูไม่เข้าท่าเลยสำหรับผม ผมดูมันเข้าท่ากว่าที่จะสร้างธุรกิจแล้วก็จ้างคนอื่นมาทำงานอีกเหตุผลหนึ่งก็คือคุณไม่สามารถคุมอะไรได้เลยเช่นคุณอาจจะถูกไล่ออกได้ทุกเมื่อ หรือทุกวันนี้มันสิ่งนี้มันสิ่งที่เรียกว่าการควบรวมกิจการนะครับ ที่บริษัทดังนั้นคุณอาจจะเป็นพนักงานที่ดีแต่อีกบริษัทหนึ่งที่เข้ามาซื้อกิจการอาจจะปลดการอาจจะปลดคุณออกก็ได้ แต่เดี๋ยวก่อน มันฟังดูเข้าทีซิจนเกือบจะเป็นความเกินจริงและนี่มันเป็นแผนรวยทางลัดอีกหรือเปล่าเนี่ย
Get-rich-quick schemes.
นี่ไม่ใช่สูตรรวยทางลัดแน่นอนนะครับ ผมยังจำได้ตอนแรกที่ย้ายจากด้านหนึ่งไปอยู่ด้านหนึ่งตอนนั้นมันปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ให้ได้ตอนนั้นลาออกจากงานผมต้องอาศัยรายได้จากบริษัทที่ผมสร้างขึ้นมาเพื่อเลี้ยงตัวเอง ดังนั้นที่ผมสร้างขึ้นมาเพื่อเลี้ยงตัวเอง ดังนั้นผมเข้าใจดีความกลัวมันเป็นยังไงนะครับสิ่งที่สำคัญโลกนี้ พวกหนึ่งก็คือพวกที่จะบอกคุณว่าคุณไม่มีทางทำมันสำเร็จหรอก แล้วคนพวกหรอก แล้วคนพวกนี้มีเยอะนะครับที่ผมรู้จักทั้งเพื่อนฝูงญาติพี่น้องที่พูดว่าแกเป็นโง่อย่าไปทำแบบนั้นเลย พวกที่สองก็ที่พวกที่พูดว่าลุยไปเลยคุณทำได้ไม่ต้องกังวลอะไรหรอกเราจะช่วยเหลือพวกคุณเอง ดังนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือการให้การสนับสนุนเพื่อนฝูงและญาติพี่น้อง จุดเด่นของธุรกิจขายตรงก็คือ พวกเขาจะให้การสนับสนุนแก่คุณเป็นการส่วนตัว นานเท่าที่คุณจำเป็นต้องใช้ นานจนกว่าคุณจะสามารถย้ายจากด้านซ้ายมาสู่ฝั่งพ่อรวยของผมได้
To my rich dad side.
แต่เราคิดมาเสมอนะครับว่าการได้เป็นเจ้าของธุรกิจการของตัวเองเป็นการใช้ชีวิตอย่างที่ฝัน หนึ่งในความท้าทายของการเป็นผู้ประกอบการอิสระก็คือการที่คุณเป็นเจ้านายตัวเอง และคุณเป็นศิลปินเดี่ยว
You're the solo act.
อย่างพวกที่อยู่ใน S คุณจะเป็นแบบตัวคนเดียวทำทุกอย่างด้วยตัวเองหมด ในขณะที่พวกที่อยู่ทาง B คุณจะเป็นส่วนหนึ่งของทีม คุณจะได้พึ่งพาทีมของคุณและเชื่อใจทีมของคุณ ดังนั้นปัญหาของการเป็นพวก S ก็คือสมมุติว่าถ้าคุณประสบอุบัติเหตุเนี่ยรายได้ของคุณก็จะสะดุดหยุดลงด้วย และสมมุติว่าอายุมากขึ้นไม่ได้ออมไว้พอที่จะเกษียณนั่นหมายความว่าคุณอาจจะต้องทำงานไปชั่วชีวิต เพราะคุณไม่มีอะไรที่จะพึ่งพาอาศัยได้เลย ไม่มีทีมงานที่จะพึ่งพาได้ด้วย ดังนั้นปัญหาประการหนึ่งของพวก S ก็คือคนส่วนใหญ่กล่าวว่าเป็นสิ่งที่น่าพอใจที่สุด คือการได้ทำงานคนเดียว และนั่นคือคุณอยู่คนเดียวลำพังจริงๆ โดยส่วนตัวแล้วผมพอใจที่จะเป็นส่วนของทีมมากกว่า พวกเขาพึ่งผมได้ ผมก็พึ่งเขาได้ มันดูฉลาดดีนะแต่การเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันก็เป็นเรื่องยาก
It sounds like a smart idea, but change, it's so difficult.
เราต่างรู้ดีว่าโลกเลยเปลี่ยนไปแล้วนะครับและบางครั้งสิ่งที่ยากที่สุดคือการเปลี่ยนตัวเราเอง ในฐานะที่ก็มีอายุพอสมควรแล้วผมรู้ดีว่ายิ่งแก่ตัวเราก็ยิ่งยึดติดกับวิธีเดิมๆ และนี่เป็นสิ่งหนึ่งที่ธุรกิจขายตรงมอบให้ผู้คน และนี่แหละที่ผู้คนทำให้ธุรกิจเป็นสมบูรณ์แบบ พวกเขาเปิดโอกาสให้คุณใช้เวลาได้เต็มที่ในการปรับเปลี่ยนภาวะทางความคิดอารมณ์และร่างกายเท่าที่จำเป็น ในการที่จะเคลื่อนย้ายตัวเองจากฝั่งซ้ายมาสู่ฝั่งพ่อรวย ผมคิดว่านี่เป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องที่เอื้อเฟื้อมากเป็นแนวทางที่อดทนมาก ในการที่พวกเขาสนับสนุนคุณในช่วงของการเปลี่ยนแปลงชีวิต ดังนั้นระลึกไว้เสมอนะครับกับการเปลี่ยนแปลงมักจะสร้างความหนักใจเสมอ แต่บางครั้งเราก็จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลง
It's time for you to make that
และหากคุณรู้ว่ามันถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนแปลงแล้ว ดังนั้นธุรกิจเครือข่ายอาจจะเป็นธุรกิจที่สมบูรณ์แบบที่สุดสำหรับคุณก็ได้
Direct selling. It is quite possibly
ธุรกิจเครือข่ายอาจจะเป็นธุรกิจที่สมบูรณ์แบบที่สุด
the perfect business for you.
สำหรับคุณก็ได้ ขอรับข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับธุรกิจเครือข่ายได้จากผู้ ให้วี
Contact the person who gave you this video.
ซี ดี นี้แก่คุณ